สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์ต้องบอกเลยว่าสาวไทยของเราทำผลงานได้อย่างดีงามมากๆเลยครับ กับการเล่นในนัดแรกในลีกญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดเพียวอัจฉราพรคงยศที่เราได้รับชมจบกันไปหมาดๆเลย เธอสามารถคว้า MVP มาครองได้สำเร็จ แล้วล่าสุดบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีหัวเสาดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเรากับการเล่นครั้งแรกให้กับสโมสรฮิเมจิ ฮิเมจิไม่ผิดหวังครับ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโชว์ฟอร์มเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการตบหรือว่าเกมบล็อกวันนี้บุ๋มบิ๋มฉ่ำจริงๆครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลย จนสามารถสร้างสถิติความปังคนที่ 2 ของสาวไทยที่คว้า MVP มาครองได้สำเร็จครับ ปรบมือให้รัวๆเลยครับสาวไทย ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพียวหรือว่าบุ๋มบิ๋มเป็นหัวเสาที่การันตีด้วยการเล่นนัดแรก ก็สามารถคว้า MVP ในลีกญี่ปุ่นมาครองได้สำเร็จแล้ว หัวเสาไทยของเราธรรมดาที่ไหนล่ะครับ นี่แหละครับคือความยอดเยี่ยมของสาวไทยของเราที่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ พวกเธอสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยแล้วจริงๆครับอย่างภาพนี้ก็น่ารักมากๆเลย บุ๋มบิ๋มมีการยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มอบดอกไม้ให้เธออย่างนอบน้อมเลยครับ น่ารักมากๆเลยบุ๋มบิ๋มนำวัฒนธรรมดีๆ สู่สายตาชาวญี่ปุ่น สู่สายตาชาวโลกที่รับชมผ่านทางช่องทางถ่ายทอดสดด้วย ปังมากๆเลยครับสาวไทยยอดเยี่ยมจริงๆ